อุ้ยถือปลาคอได้นั่น
อุ้ย โคว่ะเหี้ยวะ
ออกแห
มันเชื่อกัน ที่ฝังที่ฝังเชื่อเนี่ยวะ
มันเออเออเออปะ เอามันขึ้นอยู่หุ่น
พูดพูดแล้ว
อุ้ยขึ้นหอดหัวหอดหัว
เออ เดี๋ยวนะ รถจะดีละ โอ้
โอ้
จะเอาละ
เอาเท้าเลยว่าเบล
ไม่ใช่แล้วใจละคือมันจะหลุมปลานิ้นตัวนี้
หืม
หลุมปลานิ้นทั้งนั้นเลย ไม่ได้วะขอเอาไม่เฮ็ดเงี้ยไป โอ้ยถือสักโตพี่น้อง
ชุนบ่
ไม่ต่ำกว่าเจ็ด อ่า
อ๋อไม่ต่ำกว่าเจ็ดเป็นว่า
โอ้โห นี่คือรีวิวแบบนี้
อุ้ยถือปลาคอได้นั่น
อุ้ย โคว่ะเหี้ยวะ
ออกแหออกแหออกแห
ออกเหไปเนี่ย เห็นป่ะพี่
เออเห็นเห็นออกแห
ไว้ติดติดติดว่ะ
อู้นี่นี่พ่อเดียวเนี่ยอ๋อลูกแหบ่ โอ้ยมันถือไหม
เฮ้ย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 กัน ที่ฝังที่ฝังเชื่อเนี่ยวะ
มันเออเออเออปะ เอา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 
ตั้งตั้งตั้ง
สร้างสร้างเอาแหมาพี่สร้างเอาแหมาพี่
เห็นไหม
ฮะฮะ
เอาแหมาพี่เอาแหมาพี่
เป็นหยัง
ป่ามันมันเข่าคู
ปั๊ม
เอาขึ้นเส้นก่อน
มันขึ้นได้ไหม เบิ่งว่ะเต็มเลย ขึ้นหมดเลยวะ
นี่ด้านข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจอบมันมองฟ้องกัน จอบอยู่จะข้าวคนขามันเข่าคูสองตัวเลยป่ะ หัวบักไงเลย
เดี๋ยวเขากูเลยพันกันบุบบุบเลย
มันพันกันอยู่หัน
มันถือบานบ่ถือว่าหันเนาะ
เออ ว่ารู้ถือแหว่าจากสัตว์ออกน้ำ
อืม ตัดออกแล้วถือแหถือถือว่าเขาในแหนะ เห็นบ่ล่ะพี่มาหันขึ้นบัว
เห็นอยู่ โทรศัพท์เขาที่สั่ง
ผู้ใด
ศูนย์เจ็ดห้าสอง
โอ้ยตัดมันโหลด
ผู้ใด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์หกหกเนี่ย
บ่รู้ต้องตัดเอา
ตัดแล้ว
อืม
หาเบอร์มันมันสิอยู่หม้องต่อบ่ อยู่นี่บ่
ย่างไปอีก
นี่บ่
เอาเออข้างในหน่อยนึง
เอาเนาะ
เอาใส่รถ
ถือกระถือบ่ถือกับบ่ถือ ยุ่น
เออ
ดีปะเหนียว
ขึ้นอยู่หันแล้วหันนี่กลางจองพอดีเลย
ปั๊บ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 
ขันอยู่ของเก่านี่โดน
หึ
ตึ๊บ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 
ไม่ดีใจ
ใช่ปะ
ว่าหลุมตอนนี้ไปเลย
โอ้
โอ้คุณเนี่ย
ไปแล้ว
แล้วว่าพูดแล้วคุณพูดแล้ว
เออมันขึ้น
บ่ทัน
ไปขึ้นอยู่หุ่น
บ่ถึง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 บ่
หึ
ครูมันอยู่นี่ครูมันอยู่นี่
สู้นปะ
มันจะไปสู้บังห่าวมาบุละ
ถึงตรงกลางไปเลย โอ้โห ไฟยังแบบตักตักอยู่
มันนิ่นเลย เออทอถือมันบุยแล้วป่านนี้ โอ้ยถือบ่
ไฟอย่างเดียว
ตุ่มตีนอยู่อ่ะสร้างมาใช่ไหมอุ้ยอุ้ย
มันบ่ปานใดเหตุบ่คือปะก่อน
บ่
ถึงว่าบ่แม่นแล้วพูดพูด
อุ้ยพุ่นพุ่นมันขึ้นอยู่พุ่น
พูดพูดแล้ว
อุ้ยขึ้นหอดหัวหอดหัว
อู้ บ่ทันครับแสดงว่ามันขึ้นนี่ไหลพุ่นเลยเนาะ
เออ ไปฮอดฝุ่นแล้ว
ทันกันที่มันเจอบ่ฮึ
ถือแหเสือว่าจัก เอาละสี่หาโตไข่อยู่
โอเค
โอเคหันหมาน
ได้อยู่ครับผม บ่ทันครับพอไงพุ่นนะ แต่พุ่นหลังที่จะไปอีกแล้วล่ะบ่ทันไหนสร้างบ่เบิ่งข้างข้างหน้าเขา
อืม